โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็กลับมารีวิวกันต่อนะครับกับซีรีส์
เอ้า
Demonic รอบนี้คลิปวิดีโอนี้เป็นคิวของ Kriss sv นะครับ ซีรีส์นี้เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่สเปคย้อมแมว แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มขึ้นมาให้นะวางขายเป็นกระชับปอง ก็ มีทั้งเอฟเฟกต์ตอนยิงโดนและโดนยิง แล้วก็มีเอฟเฟกต์กล้องด้วยนะนี่เลยเฟี้ยวฟ้าวเลยทีเดียว โอ้เดี๋ยว โอ้โห ถ้าความแม่นยำปืนจะขนาดนี้สุดยอด เช็ดเพียด โอ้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 โหคู่หมดอย่างไว ชึบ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 
อื้อหือ
เอาแล้วไอ้นายติดลบไอ้สัตว์โดนแน่มึง
ลาก่อน
นายลาก่อยนาย
ไอ้เหี้ยต้น
ใครวะผู้หญิงใครวะผู้หญิงมึงเหรอ
เออ
โอ้ยแม่งยืน AFK
แวบเลยสัตว์
แย่แย่แย่
อยู่บ้าน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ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 ้ย
โอ้โห ความแม่นยำตัวปืนสุดยอด
อื้อหือเหลือเท่าไหร่อะพี่
เหลือเมื่อกี้แดงอยู่
โอ้ อัดไปเต็มตัวเลย
ผมไม่ใช่สายคิดฟรีนะฮะ รีวิวคิดก็ออกมากรากๆกันเลยทีเดียว
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นออกจากบ้านไปวะ กูวิ่งไม่เจอเลย
ไอ้ต้นอะ AFK อยู่บ้าน
เอ้ย ตัวตายตัว โอ้ยไม่ตาย เอ้ย ปึ๊กปึ๊ก เออฮือ ทำไมกราดคู่ไม่โดนเลย
ไอ้สัตว์
อือหือ
แงะ เฮ้ยกูวิ่งไม่เจอเลยเย็ดเป็ด
ไอ้ป่านี่หว่า
นี่กูว่าฝั่งนู้นน้ำมันวิ่งออกมาเจอ
อุ้ยเหี้ย
เมื่อไหร่ฟนายจะเปลี่ยน ทีมโดนดันอย่างนี้ยังเล่นฟนายอีกเหรอ เมื่อไหร่ฟนายจะเปลี่ยนโหล
ลบไปวอลมันลบไปวอลมัน
โอ้โหน้ำ ลูกโป่ง
น้ำโป่งนะมึง ออกมาดันละ เออน้ำโป่งเต็มหน้าเลย สุดยอดทีมในฝัน
ด่านอะไรดี
ด่าอะไรดีวะ เออด่าแล้วแหละ
ครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
ไอ้ต้นตรงใจโยกเหรอ
มันเด้ง
Okay, let's go.
เด็กๆมาแล้ว
เด็กอะไรวะ
อันนี้ไงในห้องไง ที่เราเล่นอยู่อะ
โอ้ โอ้
โอ้ย
เก่งข้างหน้าสอง
อุ้ยมาแล้วขวา ซ้ายตัว ซ้ายซ้าย
เออ
โอ้บ้า โอ้โห
โอ้โอ
ปุ๊บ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 เลยอะ
เออ
โอ้โหมงระเบิดกูทำไม
โอ้ย ระเบิด
แม่
โอ้ มันต้องโดนคนยิงถึงจะเห็นเอฟเฟกต์เว้ย
อุ้ยกลางเต็มเลยพี่
อืม โอ้โห
โอ้ระเบิดเย็ดเปียด
ตัวกลางมันเต็มเลย
ซ้ายสองกลางหนึ่ง
อืม
เออตัวตายตัวเฮ้ย
โอ้
เอ้ายิงไม่ตาย อืม
เฮ้ยรัศมีระเบิดไม่น่าโดนนะ
โอ้ยหมวก เสียงดังกึก อ้าวชิบหายใครเนี่ย
ฉีก
โอ้ไม่ตาย ไม่กอด โอ้ยโดดตายโดดตายเลยเว้ยไม่ย่อย คลิปนี้หัวนิ่มจังวะ
บายบาย
โอ้คิดวี
อีแตก
เอ้ยชื่อ
Red team win.
โอ้โห ยังหนืบ หนืบมากๆ
ระเบิดไหมเนี่ย
ต้นมึงไม่พูดวะ
จะโฆษณาอะไรเยอะแยะวะ
<laughs>
แม่งเอ้ย เฮ้ย
โอ้
Headshot.
เดินได้จังไดยา
ไม่มีเหตุผลสำหรับคิดวี
<laughs>
เล็งมั่วๆยิงโง่ๆแม่งก็โดน
โอ้ยโอ้ย
เฮีย
โอ้
Double kill.
โอ้โห ตัวนี้ยับเย็ดเป็ด
ตัวซ้อนเลยเมื่อกี้กูเหลือ9แล้วเนี่ยกูเหลือนัดเดียวกูตายแล้วเนี่ย
กูต้องลุยแล้วล่ะ
โอ้โหระยะนี้ยิงไม่โดนโคตรเชี่ย อืมฮือ
สามเลย
มึงได้ปรับทีม balance ปะเนี่ย
เป็นสมาชิกอะพี่
โอ้ ไอ้เหี้ยขอบคุณมาก เอ้า ชิบหาย แทนที่มึงจะเปิด balance ไอ้เหี้ยให้มันเลือกฝั่งกัน แม่งก็เลือกเข้าสี่เหี้ย
ไม่ได้มันเป็นสมาชิก
ก็นี่ไงมันเลือกฝั่งมึงดูดิเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ balance ไงชิบหาย
แง่
บนใครไม่รู้อะ
Headshot.
เปิดสมาชิกไว้ไม่ใช่เหรอพี่
มึงงงอะไรกับเขาว่า balance หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ฮะ
สล่าง
มึงงงเหี้ยอะไรเขาว่า balance ไหมเนี่ย
ไม่รู้
balance ก็คือ balance สมาชิกมันก็แค่สองฝั่งเท่ากัน
อ๋อ
แม่งก็เลือกฝั่งกันเองได้
ไม่ดู
อืม อ้าวยิงโดนหมดเลย
พ้นตัว
สวัสดีพี่เก่ง
เอ้า
อ้าวอย่าง fail ตัวพริบหมดก็ตายห่าเลยน่าสงสารเฮีย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องค้างแล้ว
เออ
แง่
โอ้ยเจ็บ
Helmet protection.
อือ ทำไมไม่โดน Demonic ยิงเลยวะแม่งไม่เห็นเอฟเฟกต์ตอนตายสักที ท่านเจ็บแล้วมึง
ใช้ปืนฉีดน้ำวะ
แจ๊ะแจ๊ะ
เล็งตัวตั้งนานโดนหัว
โอ้พี่บอยโอ้พี่บอย
อ่ะเสือกโดนไอ้เหี้ยกูยิงมั่ว
Chain headshot. Chain killer.
บนอีกแล้ว
ฟันทำไมเดี๋ยว
กระสุนมันหมดพี่
อาจารย์เดี๋ยวก็โดนรถเวลหรอกจ้า
อันนี้ก็มันหมดจริงๆผมชักแม็กไม่ทัน
โอ้ย
ระวังนะติดลบนี่ bye bye
ผมเล่นดีสุดแล้วแม่งเล่นไม่ได้
จ้า
เนี่ยกูเริ่มไม่ไหวแล้ว
อืม
กระตุกมาก
อ้อ โอ้นี่ไงกูโดนแล้วชิบหาย ขึ้นเป็นดอกเลย100 เมตรไทย
นี่ทีมกูมันสายเลือดนักสู้นี่หว่า
โอ้ยะ
ผมมีกินเลือดด้วย
โอ้โหมาเอาถึงล่างเลยอ่ะ
ตายเฮียสไนโดดออกมาแบบนี้
<laughs>
ก๊อกเลยเหรอ
เฮ้ย
ท่านกูนั่งอยู่ข้างๆนั่งแบบนั่งนิ่งๆ
ควันมันปิด
โอ้โหอย่างเยอะ
ตกใจ
เดี๋ยวตอนจะเธอ จุ๊บจุ๊บ โอ้โหดื่มเลือดดังปุ๊บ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 เลย
ตัวไหนว่าดูดเลือด
ไม่รู้ดิ
โอ้ย
สองดาวพี่ สองดาวดูดเลือด
นี่มันในท่าน
ทำไมไม่ตายวะ ไอ้เหี้ย
กูฝากกระสุนเอาไว้ที่หัวแล้วก็ตาย ยิงกันตั้งหลายตัวกูยังอุตส่าห์ยิงได้เชียวนั้นเนี่ย
ทีมผมมันสายเลือดนักสู้เย็ดแค่
นักสู้แตก โอ้ยอย่างเยอะไอ้เหี้ยแล้วยิงไม่ถูก ซากเชี่ย
โถพี่เก่ง78พี่
ดังมอบแล้ว
เออ ซ้ายล่างเพื่อกันซ้ายล่างเพื่อกัน
โอ
ตายหาแล้ว
้ย้
โอ ยจัดจริงดีนี่กูก่อยเลย
แม่งปั๊มน้ำอัดกูตายเลย
นัดเดียว
เฮ้ยพี่ไปอ่ะ
อ้าว เอออดแดกไอ้สัส
แล้วมันลุมยิง
Blue team win.
โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปต่อไป P90 นะฝากติดตาม Subscribe Channel ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมฝากกลุ่ม Point Blank First Class นะฮะ PBFC นะ ใครเล่น Point Blank ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มนี้มากันเยอะๆ นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย